หุงสหัสสมปินิมมิตาสาวุทันตังกรีเม
กตังอุทิตโค
รสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัพพรติงโค
รัมปนาลวะ
กมทันตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมันตภูตังทาวัน
ติจักกรรมสเน
วสุธารุนันตัง ตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตภะกมติหันตสุธารุนันตัง
ทาวันติโย
ชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเต
ชะสาภวตุเต
ชยมังคลานิกัตตวานกัตตมุตรังอิวคัปปินิยาจินจายทุตวจนัง
ชนกายมัชเชสันเตนะโส
มวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหาย
มติสัจจ
กวาทเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิ
ปัจจริโต
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนัน
ทพุชกัง
วิพุตังมหิติงปุตเตนะเทระพุจเกนะตมาปยันโตอิน
โท
สวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุ
คาหเท
ติปุจเกนะสุทัตตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมธิปกาพิธานังญาณา
คเทนะ
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
เอตา
ปิพุทธชยมังคลอัตตกาทายโยวาจโนตินาทิเน
สรเตมตันเท
หิตวานะเน
ทานิจุปัต
ตวานิโมขังสุขังอติกมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพ
พปานินางภูเรตวาปารมี
สัพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง
ชยันโตโพธิยา
โมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยา
สุชยมัง
คะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภกเรอภิเสเกสัพ
อาภาปโต
ปโมตติสุนากัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุกโนสุโมโหโต
จัสุเยทังพระม
จาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปตากินังปตากินังมโนกรรมัง
ปณิ ปทา
กินาปตากินานิกัตตวานลพันตเทปทาคิเน
เชิญทุกท่านได้นั่งกรรมฐาน พันเตภควา
พันเตภควา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจชามิ
ปริจจชามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
และสังฆบูชา
และสังฆบูชา
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จักตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจปฏิบัติ
จะตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพระพุทธองค์
ของพระพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ในการเจริญจิตตภาวนา
ขอคณิกสมาธิ
ขอคณิกสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพุทธเจ้าด้วยเทอญ
ของข้าพระพุทธเจ้าด้วยเทอญ
กำหนดนั่งอย่างน้อย ยี่สิบ นาที ขยับแข้งขยับขากำหนดความรู้สึกตัว ในขณะที่เราทำกรรมฐานขณะนั้นไตรสิกขาได้เกิดขึ้น คือเรามีความสงบกาย มีความสงบใจ ศีลเกิดขึ้น สมาธิเกิดขึ้น ปัญญาคือความรู้สึกตัว ความรู้ตัวทั่วพร้อมเกิดขึ้น ณ ขณะนั้น ในขณะที่เราทำกรรมฐานนั้นจิตเป็นกุศลอย่างต่อเนื่อง เป็นการสร้างกุศล การทำความดีก็คือการที่จิตนั้นประกอบด้วยกุศล จิตประกอบกุศลณเวลาใด เวลานั้นเป็นบุญ เวลานั้นเป็นความดี เราท่านทั้งหลายได้ปฏิญาณตน ว่าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นที่เคารพ เป็นที่นับถือ เพราะไม่มีรัตนะอื่นใด ที่จะเป็นที่พึ่ง มีค่ามีราคาเท่ากับพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ รัตนะอื่น ให้ความชื่นใจได้เฉพาะในโลกนี้ แต่ไม่สามารถจะให้ความชื่นใจ ได้ ในโลกหน้าและนำไปสู่พระนิพพานได้ ในบรรดามนุษย์ทั้งหลาย ในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย สัตว์สี่เท้า สัตว์สองเท้า สัตว์ไม่มีเท้า สัตว์มากเท้า หรือแม้กระทั่งในสัตว์ทั้งหลาย สามสิบเอ็ดภพภูมิ ก็ไม่มีผู้ใดที่จะสูงส่งเทียบเท่ากับพุทธรัตนะ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้บำเพ็ญบารมี ยี่สิบอสงไขย กว่าที่จะ มีความพร้อม กว่าที่บารมีจะเต็มเปี่ยม เสด็จอุบัติมา ในโลก เพื่อตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าพระองค์ ประสงค์เพียงแค่นำตนเองออกจากทุกข์ บรรลุพระนิพพาน พระองค์ก็ สามารถพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ตั้งแต่ที่ เสด็จอุบัติ เป็นสุเมธาดาบส เพียงฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกร แค่ไม่กี่คำพระองค์ก็สามารถบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ได้ แต่สุเมธาดาบส มีปณิธานมีมโนปณิธานยิ่งใหญ่ พุทโธโพเทยัง เราตรัสรู้แล้วจะให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วย มุตโตโมเจยัง เราพ้นจากโอคะสงสารแล้วจะให้ผู้อื่นพ้นจากโอคะสงสารด้วย ตินโนตาเรยัง เราข้ามพ้นแล้วจะให้ผู้อื่นข้ามพ้นด้วย ปณิธานอันยิ่งใหญ่ของท่าน ทำให้สุเมธดาบส ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพื่อบำเพ็ญบารมี สิบประการ ในในสามระดับ ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา เกิดในภพภูมิต่างๆทำความดีอยู่ร่ำไป กว่าที่ความดีเหล่านั้นจะเต็มเปี่ยม แม้ในชาติ ก่อนที่จะมาอุบัติขึ้นในโลก พระองค์ อุบัติเป็น พระเวสสันดร สละทุกสิ่งทุกอย่าง ที่โลกสมมุติว่า เป็นของที่ ควรแก่ การยึดมั่นถือมั่น อย่างเช่นบุตรภรรยา พระองค์ก็สามารถสละเป็นทานได้ ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์จะสละไม่ได้ บำเพ็ญบารมี ในภพภูมิ ในชาติต่างๆ กว่าจะเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ในชาติสุดท้ายที่เกิดมาเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงสละสรรพสิ่ง สละสมบัติ ที่มีค่ามากมาย เพื่อเป็นนักบวชแสวงหาความหลุดพ้น แม้จะได้ความหลุดพ้นแล้ว พระองค์ก็ยังมีพระมหากรุณาธิคุณ เห็นหมู่สัตว์ที่ควรค่าแก่การสงสาร พระองค์จึงจาริกไปแว่นแคว้นน้อยใหญ่ ทรงตรากตรำความลำบาก เพื่อแสดง ธรรมะเพื่อยังหมู่สัตว์ ให้มีความสุข ผู้ที่มีกิเลสในดวงตายังน้อยอยู่ ก็สามารถได้รับแสงสว่างคือพระธรรมของพระองค์ได้ หากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา จะไม่มีพระมหากรุณาธิคุณแล้ว เราคงไม่มีโอกาสได้มาพบพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ มีพระบริสุทธิคุณ มีพระปัญญาคุณ เราท่านทั้งหลายจึงได้พบพระพุทธศาสนา ได้น้อมนำพระธรรมมาปฏิบัติธรรมคำสั่งสอนตามคำสอนของพระองค์ พระองค์สอนเรา ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทให้มีสติ มีความรู้สึกตัว รู้กายรู้ใจ รู้ความเป็นไปของความคิด เราจึงถือปฏิบัติตาม ความรู้อื่นๆในโลกเป็นเพียงช่วยให้เราได้ประกอบสัมมาชีพ วิชาที่เราเรียนก็เป็นเพียงแค่ช่วยให้เราประกอบสัมมาชีพ แต่วิชาที่สูงสุด คือวิชาที่สามารถทำลายกิเลส ทำลายความอยาก ทำลายความโกรธ ทำลาย ทำลายความลุ่มหลง มันเป็นวิชาที่สูงสุด บัดนี้ขอเชิญท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติธรรมเป็นพุทธบูชา
ชึบ ต้องทำ